ครับเราก็เปิดกุพลอยเก่าออกมาให้ดูนะครับ เป็นการ รวบรวมพลอยเก่าแต่ละที่มาให้ดู โดยเฉพาะเน้นพลอยเนื้อแข็งพลอยไทย พลอยเก่าเนื้อแข็งเนื้อสวย ไม่ผ่านสารเคมีนะครับเราจะเน้นพลอยเก่าพลอยไทย พลอยเนื้อแข็ง สีดีสีไม่ตกไว้ชั่วลูกชั่วหลาน สนใจก็โทรคุย ได้ตลอดเวลานะครับ 087-1505601 เป็นเว็บที่ขายทั้งพลอยก้อน และพลอย ที่แปรรูปแล้วเจียแล้วทำเป็นตัวเรือนเราก็รับสั่งทำได้นะครับตามที่ท่านต้องการไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในเมืองไทย ทั่ว ทุกจังหวัดทั่วโลกเราก็ ขายทางออนไลน์ได้เชื่อมโยงกับทุกท่านได้นะครับ